Animal Life สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการ์ตูนที่เด็กๆ ดูก็ได้ผู้ใหญ่ดูก็ดีกันนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมาจัดอันดับ 10 การ์ตูนตลอดกาลโดยการจัดอันดับของนิตยสารโซเนนจัมป์กันนะครับผม 10 อันดับที่ว่ามีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันได้เลยครับ อันดับที่ 10 เซนเซย่า เซนเซย่าเป็นหนังสือการ์ตูนซึ่งแต่งขึ้นโดยมาซามิ คุรุมาดะ ซึ่งใช้กลุ่มดาวม้าบินมาเป็นตัวเอกของเรื่อง ตรงกับภาพลักษณ์ของตัวเอกที่เขาคิดไว้นั่นเอง โดยเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มทั้ง 5 คนที่เรียกว่าเซนต์ต่อสู้โดยใช้ร่างกายของตนเองเป็นอาวุธเพื่อปกป้องคิโดะ ซาโอริ ผู้เป็นอวตารแห่งเทพีอาธีนาและต่อสู้กับทัพศัตรูแห่งความชั่วร้าย ซึ่งในญี่ปุ่นนั้น เซนเซย่าได้ตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในนิตยสารโซเนนจัมป์รายสัปดาห์ของสำนักพิมพ์ชูเอชะ และออกเป็นหนังสือรวมเล่มจำนวน 28 เล่มจบ ส่วนในประเทศไทยนั้นสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจได้รับสิทธิ์ในการตีพิมพ์ฉบับรวมเล่ม นอกจากภาคหลักแล้ว เซนเซย่ายังได้รับการแต่งภาคเสริมขึ้นอีกหลายภาคด้วยกัน ได้แก่ภาค Episode G ภาค Next Dimension และภาค The Lost Canvas เซนเซย่านั้นได้ถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของอนิเมะ และได้ฉายครั้งแรกในญี่ปุ่นเมื่อพุทธศักราช 2529 โดยบริษัทโตเอแอนิเมชั่น ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีจนได้ออกอากาศติดต่อกันนานเกือบถึง 3 ปีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังได้แพร่ภาพทางโทรทัศน์ในต่างประเทศอีกหลายประเทศด้วย ทั้งในแถบเอเชียและยุโรป รวมถึงประเทศไทย ซึ่งมีการนำเซนเซย่ามาฉายเมื่อพุทธศักราช 31 ทางไทยทีวี 4 ช่อง 3 โดยใช้ชื่อว่า เซย่า เทพบุตรหมัดดาวหาง จากนั้นก็ได้ออกอากาศซ้ำอีกในปีพุทธศักราช 2547 ทางสถานีโทรทัศน์ UBC หรือ True Vision ในปัจจุบันนั่นเอง และมีการได้ออกวางจำหน่ายในรูปแบบ VCD โดยบริษัทการ์ตูนอินเตอร์จำกัดอีกด้วย นอกจากนี้เซนเซย่ายังได้รับ การดัดแปลงเป็นสื่อรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย เช่น ภาพยนตร์ ละครทีวี เกม และของเล่นต่างๆ อันดับที่ 9 นินจานารูโตะ หรือนารูโตะนินทาจอมคาถา เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนื้อหาเกี่ยวกับนินจา เรื่องและภาพโดยมัตสึชิ คิชิโมโตะ ตีพิมพ์ครั้งแรกในพุทธศักราช 2542 บนนิตยสารโซเนนจัมป์รายสัปดาห์ของประเทศญี่ปุ่น ส่วนในประเทศไทยนั้นนารูโตะนินจาจอมคาถาได้ถูกตีพิมพ์ในหนังสือการ์ตูนรายสัปดาห์บูม ภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Nation Edutainment นารูโตะนั้นถือเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่โด่งดังที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ และ ได้รับความนิยมประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในอเมริกาและยุโรป มีเนื้อหาเกี่ยวกับนินจา ศาสตร์เวทมนต์ โดยมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นโบราณผสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ปรัชญาและคำสอนที่กินใจ ปมฝังใจในวัยเด็กที่แตกต่างกันของแต่ละคน เชื่อมโยงสู่อดีตอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว การเรียนรู้ถึงความเจ็บปวด ของสงครามที่ทำให้เกิดความผิดพลาดในจิตใจของมนุษย์ อันดับที่ 8 ฤทธิ์บัตรดาวเหนือ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแนวต่อสู้ แต่งเรื่องโดยบุรอนซอน และวาดภาพโดย เทสึโอะ ฮาระ ตีพิมพ์ครั้งแรก ในนิตยสารโซเนนจัมป์ ปีพุทธศักราช 2526 ถึงพุทธศักราช 2531 ฉบับรวมเล่มมีทั้งหมด 27 เล่มจบด้วยกัน ต่อมาได้ถูกสร้างเป็นอนิเมะและเกม รวมถึงภาพยนตร์จอเงินทั้งในแบบที่ใช้คนแสดงและในแบบอนิเมะ เรื่องราวกล่าวถึงเหตุการณ์หลังสงครามโลกครั้งที่ 3 ซึ่งทำให้โลกกลับสู่ยุคเข็ญและความป่าเถื่อนอีกครั้ง มีเพียงเคนจิโร่บุรุษผู้มีรอยแผลเป็นรูปดาวเหนือทั้ง 7 บนหน้าอกเท่านั้นที่จะสามารถกอบกู้โลกนี้ได้ ด้วยหมัดอุดรเทวะ เพลงหมัดสามารถทะลวงจุดตายของคู่ต่อสู้ ส่งผลให้อวัยวะภายในแหลกเหลวและร่างกายระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆได้ภายในพริบตาเดียว ในปีพุทธศักราช 2538 ทางฮอลลีวูดได้สร้างภาพยนตร์เรื่อง First of the Northern Star โดยนำเค้าโครงเรื่องมาจากการ์ตูนเรื่องนี้อีกด้วย อันดับที่ 7 โคชิคาเมะ หรือ คุณตำรวจป้อมยาม เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแนวตลก แต่งเรื่องและภาพโดยโอซามุ อาคิโมโตะ เริ่มลงตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ของสำนักพิมพ์ชูเอชะ ตั้งแต่เดือนกันยายน พุทธศักราช 2519 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของตำรวจวัยกลางคน ประจำป้อมยามในกรุงโตเกียวที่ชื่อว่าเรียวสึ คังคิจิ อันดับที่ 6 กัปตันซึบาสะ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเกี่ยวกับฟุตบอล มีการจัดทำภาคต่อหลายภาคด้วยกัน และได้จัดทำเป็นวิดีโอเกม ภาพยนตร์ cartoon ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชาย ชื่อว่าโอโซระซึบาสะ ซึ่งได้รับการสอนฟุตบอลจากอดีตนักฟุตบอลทีมชาติบราซิล เชื้อสายญี่ปุ่นชื่อว่าโรเบโต ฮอนโก และร่วมทีมนันคัตสึเพื่อเข้าชิงชัยฟุตบอลแห่งชาติทั้งในระดับประถมและมัธยม หนังสือการ์ตูนเรื่องกัปตันซึบาสะนั้น ปัจจุบันได้มีทั้งหมด 4 ภาค โดยภาคแรกออกมาในช่วงพุทธศักราช 2524 ถึงพุทธศักราช 2531 มีจำนวนทั้งหมด 37 เล่ม ภาคเยาวชนโลกออกมาในช่วงพุทธศักราช 2537 ถึงพุทธศักราช 2540 มีจำนวนทั้งหมด 18 เล่ม ภาค Road to 2002 ออกมาในช่วงพุทธศักราช 2544 ถึงพุทธศักราช 2547 มีจำนวนทั้งหมด 15 เล่ม และภาค Golden 23 ออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 ซึ่งผลงานบางส่วนในเรื่องกัปตันซึบาสะนั้น ได้มีการเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของสโมสรบาร์เซโลนาอีกด้วย อันดับที่ 5 โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ ซึ่งเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น แนวแฟนตาซีแอคชั่นผจญภัย เขียนโดยฮิโรฮิโกะ อารากิ ลงตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ ในเครือข่ายสำนักพิมพ์ชูเอชะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 ถึงพุทธศักราช 2547 ทั้งหมด 6 ภาคจบ ส่วนลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเป็นของบริษัทเนชั่น เอ็ดดูเทนเมนต์ จำกัด ซึ่งตีพิมพ์จบสมบูรณ์ทั้ง 6 ภาค ด้วยจำนวนเล่มตั้งแต่ภาคที่ 1 ถึงภาค 5 รวมกันทั้งหมด 63 เล่มจบ และภาคที่ 6 ซึ่งนับจำนวนเล่มใหม่ 17 เล่มจบ เนื้อหาหลักทั้งหมดของ 6 ภาคนั้นจะเป็นเรื่องราวการผจญภัยของบุคคลที่มีสายเลือดของตระกูลโจสตาร์ โดยที่ละครเอกทุกตัวนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกันโดยสายเลือดทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งมีโจนาธานโจสตาร์ตัวเอกของเรื่องจากภาค 1 โดยมีแบ่งเรื่องทั้งชุดออกเป็น 2 ช่วงหลักๆด้วยกัน ก็คือช่วงแรกภาคที่ 1 ถึงภาคที่ 2 จะใช้ความสามารถของพลังคลื่นมนตรา ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆลมปราณภายใน ต้องใช้การไหลเวียนของเลือด และมีการควบคุมลมหายใจมาต่อสู้กับตัวร้ายที่เป็นผีดิบ และช่วงที่ 2 ในภาคที่ 3-6 จะใช้ความสามารถเรียกว่าสแตน ซึ่งเป็นพลังจิตที่ผู้ใช้สแตนสร้างให้มีตัวตนขึ้น และมีความสามารถแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลที่จะเข้าต่อสู้นั้น อย่างไรก็ตาม ทางผู้เขียนได้จัดแยกเนื้อหาออกจากเดิม เปรียบเสมือนโลกคู่ขนานจากซีรีส์หลัก จึงมีภาค 7 ที่ชื่อว่า Steam Ball Run และภาคที่ 8 ที่ชื่อว่าโจโจเลียน ซึ่งมีเนื้อหาต่อจากภาค 7 นั่นเอง อันดับที่ 4 Slam Dunk Slam Dunk เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่เขียนโดย ทาเคฮิโกะ อิโนอุเอะ ตีพิมพ์ครั้งแรกโดยนิตยสารโซเนนจัมป์ และได้ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยลิขสิทธิ์บริษัทเนชั่นเอ็ดดูเทนเมนต์จำกัด ซึ่งปัจจุบันได้จบภาค 1 ไปแล้ว โดยผู้เขียนไม่ได้เขียนภาคที่ 2 ต่อ ในมังงะตีพิมพ์ทั้งหมด 31 เล่ม พุทธศักราช 2533 ถึงพุทธศักราช 2539 ส่วนในอนิเมะนั้นมีการเข้าฉายเมื่อ 16 ตุลา 2536 ถึง 23 มีนาคม 2539 โดยฉายไปทั้งหมด 101 ตอนด้วยกัน อันดับที่ 3 กินทามะ กินทามะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น เขียนโดย ฮิเดอากิ โซราชิ เริ่มลงตีพิมพ์ในนิตยสารโซเนนจัมป์รายสัปดาห์ของสำนักพิมพ์ชูเอชะ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2546 และลงตีพิมพ์อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซากาตะ กินโทกิ อดีตซามูไรที่ทำอาชีพรับจ้างอิสระ พร้อมด้วยชิมุระ ชินปาจิ และคางูระ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพในยุคซามูไรตกต่ำ เนื่องจากการรุกรานของมนุษย์ต่างดาว เนื้อเรื่องเป็นการผสมผสานระหว่างแนวย้อนยุคและแนววิทยาศาสตร์ ลักษณะแนวเรื่องเป็นแนวตลกและการต่อสู้ ในญี่ปุ่นกินทามะเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ซึ่งติดอันดับใน 10 อันดับแรกของการ์ตูนที่มียอดขายสูงสุดเลยทีเดียว กระแสตอบรับของการ์ตูนกินทามะมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ซึ่งด้านบวกคือความชื่นชอบเนื้อหาที่ตลกขบขัน และมีเนื้อหาที่สนุกตื่นเต้น ส่วนกระแสด้านลบนั้น ก็คือด้านลายเส้นของการ์ตูนนั่นเอง นอกจากหนังสือแล้ว ปัจจุบันกินทามะยังออกมาในรูปสื่ออื่นได้แก่ไลท์โนเวลและวิดีโอเกมอีกด้วย รวมถึงถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์จอเงินมาแล้ว 2 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกคือภาพยนตร์กินทามะเดอะมูฟวี่ กำเนิดใหม่ดาบเบนิซากุระ ซึ่งได้ออกฉายที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2553 ครั้งที่ 2 คือภาพยนตร์กินทามะเดอะมูฟวี่บทสุดท้าย กู้กาลเวลาฝ่าวิกฤตพิชิตอนาคต ซึ่งได้ออกฉายที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 อันดับที่ 2 One Piece One Piece เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเขียนโดยอาจารย์เออิจิโร่ โอดะ เรื่องราวของการตามหาวันพีซโดยผู้ที่ได้มาครอบครองจะได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัด เริ่มลงตีพิมพ์ในนิตยสารโซเนนจัมป์ของสำนักพิมพ์ชูเอชะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 และเนื่องจากความโด่งดัง วันพีซจึงได้รับการดัดแปลงเป็นอนิเมะ นวนิยาย รวมไปถึงเกมอีกหลายภาคด้วยกัน ในประเทศไทยนั้นวันพีซได้ลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิก ซึ่งลงตีพิมพ์ลงในนิตยสารการ์ตูนซีคริตรายสัปดาห์ ส่วนฉบับอนิเมะนั้นได้ลิขสิทธิ์จาก Audio and Video Entertainment เฉพาะภาคแรก และ Dream Express Deck ตั้งแต่ภาคแรกเป็นต้นไป ปัจจุบันออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ MCOT SD และผ่านดาวเทียมช่องการ์ตูนคลับชาแนล นอกจากนี้ยังเคยออกอากาศทางฟรีทีวีช่อง TITV และช่อง Modern Night TV One Piece เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่โด่งดังที่สุดของญี่ปุ่น จุดเด่นของเรื่องนี้อยู่ที่การที่ผู้วาดได้สร้างสรรค์ความฝัน ซึ่งต้องการผจญภัยพร้อมกับเหล่ามิตรภาพ มิตรแท้ในวัยเด็กของหลายๆคนได้อย่างมีเสน่ห์ โดยระหว่างการผจญภัยนั้น ลูฟี่และผองเพื่อนต้องเจออุปสรรคในการพิสูจน์เพื่อนแท้มากมาย รวมทั้งได้เรียนรู้เรื่องราวและตำนานของบุคคลต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในเรื่อง อันดับที่ 1 Dragon Ball Dragon Ball นั้นเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น จากผลงานของอาจารย์อากิระโทริยาม่า ลงตีพิมพ์ในนิตยสารโซเนนจัมป์ตั้งแต่พุทธศักราช 2527 ถึงพุทธศักราช 2538 และรวมเป็นฉบับรวมเล่มได้ทั้งหมด 42 เล่ม ส่วนในประเทศไทยเคยลงตีพิมพ์ในทาเลนต์และซีโร่ในช่วงก่อนที่มีลิขสิทธิ์การ์ตูน และหลังจากนั้นได้ลงตีพิมพ์ในหนังสือการ์ตูนบูม ภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัทเนชั่นเอ็ดดูเทนเมนต์จำกัด ส่วนเนื้อเรื่องของดราก้อนบอลนั้นเกี่ยวกับการผจญภัยของซุนโกคู ในการรวบรวมดราก้อนบอลให้ครบทั้ง 7 ลูก เพื่อขอพรจากเทพเจ้ามังกร โดยระหว่างการเดินทางโกคูต้องพบกับเพื่อนฝูงและอุปสรรคต่างๆนานา ซึ่งลักษณะการดำเนินเรื่องช่วงแรก น่าจะนำเอาเรื่องไซอิ๋วซึ่งกำหนดให้ซุนโกคูมีชื่อเดียวกับซุนหงอคง ให้มีปีศาจหมูอูลอน ลักษณะคล้ายตือโป๊ยข่าย ดราก้อนบอลมีการสร้างมาหลายภาคทั้งในฉบับมังงะและในฉบับอนิเมะ และยังมีการนำไปทำเป็นวิดีโอเกมหลายภาค ซึ่งต่อมาได้มีการนำดราก้อนบอลไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ โดยมีนักแสดงนำคือ จัสติน แชดวิน เอมมี่ ลอสซัม และโจเหวินฟะอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับการ์ตูนตลอดกาลโดยนิตยสารโซเนนจัมป์นะครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผม และถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดถูกใจ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์กันนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง Animal Life ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Animal Life ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ